ในฮอลลีวูดแห่งหนึ่ง อันนี้พี่พากย์ถูกเลยใช่ปะ
ทุก
และดอกทานตะวันข้างหน้าฮอลลีวูด
ทำไมพี่พากย์ห่วยขนาดนี้เนี่ย
ก็มีกวางตัวหนึ่งที่มันกำลังกินหญ้าอยู่
แล้วก็มีตุ๊กตาแสนน่ารักอยู่ด้วย
แป๊บนึงอิจฉาพี่มันยังไม่ถึง และก็มีตุ๊กตาแสนน่ารักโอ้น่ารักจริงๆเลยนะอิด
ไม่ใช่ว่าน่ารักนะน่ารักมากเลย และเขาชื่อว่า จูด
จูดี้ตบมือสิครับรออะไร
ี
เอาละสวัสดีทุกคนนะไอจากช่อง LaKinKon นะฮะ
อีอยากเอาตุ๊กกังออกกับพี่มันเบียดหน้าจออีก
วันนี้นะฮะเราอยู่ในแมปจูดี้กันนะแล้ว
เอางูฉกเลยเอางูฉกเอางูฉก
ซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็รู้สึกว่าจะมาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย
เอาจริงนะตุ๊กกังมันหน้าเบียด มันเบียดเฮ้ยเรานั่งหน้าพี่ใหญ่เราต้องนั่งหน้า
เอ้ย เปิดไฟทุกคนเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟมันมืด
อ้าว เราว่ายน้ำไปเลยไม่ได้เหรอ
เอ้ยอิด
ทำไมเราไม่ว่ายน้ำไปเลยอ่ะ
หยุดมามันมีแผงควบคุมอ้าว
โอ้ยว่ายน้ำแล้วอีกกำลังไป้
เอ ยเรือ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 รีบรีบรีบขึ้นเรือรีบขึ้นเรือ
วันนี้ ทำไมอ้าวอีต้องนั่งหน้าสิ
เรือจะไปแล้ว
ไม่อีต้องนั่งหน้า
ไม่เป็นไรอิดสวัสดีจะพุทธ โอ้หลอนน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอ้ให้ลองหันหลัง พี่ไอ้หัวขาด
รู้สึกว่าเราจะเข้าไปในที่ที่มืดๆนะเนี่ย
เห็นไหมว่าเรากำลังนั่งอยู่กับตัวเอง
รู้สึกว่าที่นี่จะเป็นที่มืดๆขอเชิญชมจูดี้กำลังแต่งหน้าอยู่ แบบ อิดอ้ายเพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบ อิดมา
เดี๋ยวไม่อีจะตกเรือไม่นะอีเกือบจะตก
อิดอย่าตกเรือนะเดี๋ยวตาย
อ้าวอียังไม่ตกนะแต่ว่า อีนั่งคุยกับตัวเอง
แล้วตรงนี้รู้สึก ไอ้โอ้มันมีอะไรตกลงมาอีกจริงๆ
แป๊บนึงฉากอยู่ไปไม่ถึง
อ๋ออิดนั่งข้างหลังพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ฉากอยู่ อ้าวมันไม่มาไม่
ก็อิดนั่งอยู่ข้างหลังไง
ทำไม
รู้สึกว่าจะเป็นหุ่นน่ากลัวเต้นระบำ
อันนี้จะว่ายน้ำไปดีกว่าอีขอว่ายน้ำดีกว่า
อย่าว่ายน้ำอิดอย่าลงไปว่ายน้ำโอ้
ทำไมอะมีปัญหาเหรออีอยากว่ายน้ำอ่ะ
อิดอย่าไปว่ายน้ำ
อีว่ายน้ำเองดีกว่า ยังไงก็ต้อง อีจะว่ายน้ำ
อิดเล่นบ้า
วันนี้ เราชอบเอ้ยเดี๋ยว
โอเคว่ายน้ำว่ายน้ำ
เฮ้ยเราขึ้นฝั่งได้ด้วยเราขึ้นฝั่งได้ด้วยเราขึ้นฝั่งได้
พอเถอะอิดไปตามเนื้อเรื่องเธอ
เดี๋ยว
ได้โปรด
มันขึ้นฝั่งได้
อิดมาเร็วอิดก่อนที่ฉากมันจะไม่โหลดแล้วเราจะตายเพราะฉากไม่โหลดหยุดเล่นได้แล้วอันนี้มันแมปผีอิดอย่าทำตัวตลกเราต้องทำตัวซึมเศร้า น่ากลัวน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากเลย เดี๋ยว
จูดี้
เดี๋ยวฉากอีกยังไม่ถึง
จูดี้จมน้ำ <laughs> อิดเราต้องทำเสียงเศร้าสิ
ไม่ได้
จูดี้ <laughs> ไปเรารีบไปต่อดีกว่าเราบ้าละ
น่าหลอนมากเลยอะ อีอยากเปลี่ยน skin ตุ๊กกังได้ไหมเนี่ยตอนนี้ทันไหมอะ
โอเคฮะเรารีบขึ้นไปเอ้ย
อ้าวโอ๊ยทำไมมีจดหมายอะไรเนี่ยฟังหน้าจอเฮ้ย
บังหน้าจอเฮ้ยอัน
อย่าก๊อปบทดิ
ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
จะก๊อปบท
สวัสดี พี่คิดว่าเราควรเดินตรงไป
หวัดดีเพื่อนหัวเห็ด
สวัสดีทุกคน นี่
พี่ไอเพื่อนหัวเห็ดเพื่อนหัวเห็ดเขาอนาจารน่ะ
<laughs> เขาโป๊ในที่สาธารณะ เฮ้ยลิฟต์
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้
กดลิฟต์เราจะไปจากที่นี่
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ไอไม่มีตรงนี้อ่ะ
อิดพี่คิดว่าเราซวยแล้วเราซวยแล้ว
อ๋อมาเอาจริงเหรอ
<laughs> จะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไฟมันกระพริบแบบนี้อิด โอ้
อิดก็เหมือนจะไม่
ไอ้จูดี้ไอ้จูดี้ จูดี้ไปหาอิดแล้วจูดี้ไปหาอิดแล้ว
รู้ได้
ผมไปทางจูดี้ดีกว่า
ไม่ตอนนี้กำลังอยู่กับพี่โมโน
อิดไปอยู่กับโมโนโอ้อิดพี่เจอหุ่นน่ากลัวเต้นระบำ
อ้าวมันหาย
เดี๋ยวไม่ช็อตอิดเดี๋ยวไม่ช็อต โอเคนะ
เฮ้ย
เรา
มัน
หยิบไม้ขีดไฟดีกว่า เขาบอกว่าให้เอาไฟเนี่ยไปจุดในน้ำมันนะฮะซึ่งเราก็ต้องหาน้ำมันอีกเหรอ
อิดยังหาพี่ไอไม่เจอเลย อิดกลัวมากคือ
เดี๋ยวตอนนี้ผมคิดว่าผมจะไปตามหาอิดอิดอยู่ไหนมาหาพี่
อิดอยู่ตรงกิ่งไม้แล้วจูดี้มันหนักหน้าอยู่
ไอจูดี้
เล่นให้หน่อยเลยว่าอิดไม่อยากเห็นฉากจำสเกร์
ไอโอ้ยจูดี้ตูดมึง จูดี้อะไรอยู่ไหนอะเพื่อนโอ้ยจูดี้หรือแมงมุมเนี่ยอิด
บัดดี้
อยู่ไหน
อิดดูเล่อยู่ด้านหลังพี่ไอ้
เอ้ยอิดมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ทุกคนมาทางนี้
อยากตะเคาะ
มาทางนี้
ตุ๊กกังรู้สึกเบียสตัว
โอเคเรารีบไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวตก ด้านหลังพี่ไอ้เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่
หยิบไฟแช็กอิดหยิบไฟแช็กแล้วจุด
ไม่ได้ตายแล้ว
เราต้องไปจุดที่ไหนเนี่ย
ไม่นะจูดี้มันตามอีก
ก่อนที่จะไปเริ่มนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
นั่นยังมีคนไม่กด
งั้นโดนนี่นี่
หยุดพี่ไอ้อันนี้ตัวละคร
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่นี่
อีไม่ไหวแล้วพี่ไอ้เจ็บ
ยังไม่กดอีก
พี่ไอเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า
กด sub อิดพี่เจอช่องแอร์
ไม่แต่อีคิดว่านี่มันฉากฮอลลีวูดไม่ใช่เหรอ
เราเข้าไปในห้องแอร์ได้ไหม
พี่ไออย่าเพิ่งไปอีกก็จะตายแล้วนะ
แป๊บนึงอิดเขาไม่รออิดกันแล้วอ๋อ ไม่ได้ไม่ผมขอโทษไม่ผมขอโทษจูดี้จูดี้โอเคมัน มันไม่มาละมันไม่มาละ
ไม่นะดูดิมันมาหาอิดไม่
ล่อเอาไว้อิดล่อเอาไว้
อิดไม่มีทางหรอก
พี่จะไปจุดน้ำมัน เอ้ยอันนี้อาจจะเป็นก็ได้มันแบบเป็นบังเกอร์ไอ้เกิดอะไรเอ้ยอิดพี่เจอถังน้ำมันแล้วพี่เจอถังน้ำมันแล้ว
ตอนนี้กำลังมุดท่อน่ะ
ผม อิด เอ้ยสวัสดีทุกคนมาจุดถังน้ำมัน จุดโอเค โอ้ไฟไหม้อิดไฟไหม้
เดี๋ยวทำไมมันสีแดงล่ะ
<laughs> ตอนนี้คืออิดมันไม่รู้อะไรเลยนะ
โอ้ยเจอพี่ไอ้หวัดดีหวัดดี
ไหน สวัสดีทุกคน สวัสดีหัวเห็ด ทางนี้ทางนี้นะอาบน้ำแร่แช่น้ำนมโอ
อย่าเพิ่ง้อาบน้ำพี่ไอ้อันนี้มันน้ำเลือดนะ
โอ้ไม่อิดมันเป็นน้ำสีแดงอิด
งั้นเดี๋ยวอิดอาบน้ำแบบจริงจังก็เลยนะ
โอ้โห
อิดจะแอบดูก้นพี่ไอ้
อิดอย่าแอบดูก้นพี่
งั้นเราไปกันเถอะ
แอบดูก้น อิดเลวมากอิดเป็นพวกโรคจิต
แต่อิดไม่มีไฟแช็กกับพี่ไอ
โอเคผมคิดว่าเราควรจะไปได้ละ แล้วมันเปิดอ๋อ ตอนนี้พี่ว้าไปละ
จริงเหรอ งั้นนี่ไปด้วย
โอเคฮะเราก็มา
มันคื อที่ไหน
โอ้อิดเขาขายรองเท้าส้นสูงด้วย
ฮะ
พี่น่าจะซื้อสักอันนะ
พี่จะเอาซื้อไปทำอะไรซื้อไปตบหน้าจูดี้เหรอ
แป๊บหนึ่งอิดนี่เราอยู่แมปผีหรือแมปตลกเนี่ย
ไม่คิดว่ามันคือแบบผีจนเราทำให้มันเสียหน้า
ไอ้มันสั่น
เดี๋ยว มันคือตัวอะไร
อะไรสั่น เฮ้ยอิดหันด้านหลังไป ตัวอะไรอ่ะฮัลโหลเพื่อน
เดี๋ยวคุณตาสวัสดีคุณตา
ไม่อิดเขาไม่ใช่ตาอิดหยุดได้แล้ว
เดี๋ยวอีเปิดไฟแช็กไม่ได้พี่ไอ
เฮ้ย อิด พี่เจอทางเนี้ย
อีเปิดไฟแช็กไม่ได้
ไป
แป๊บนึง
เราไปทางนี้ดีกว่าฮะ
เดี๋ยว
ทางนี้รู้สึกว่าจะเป็นทางช่องลมมั้ง
อีไปไม่ได้อ่ะ
โอ้อิดอย่าบังพี่อิด
อีกดหยุดวิ่งไม่ได้แล้วมันกดอะไรไม่ได้เลย
กดหยุดวิ่งก่อนกดหยุดวิ่งก่อนแล้วก็ปีนขึ้นไปหลังจากนั้นก็ก่ดย่อ
ไม คือตอนนี้มันไม่มีแสงสว่างเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้หยิบไฟแช็กมา
มาทุกคนมา
ทุกอย่างเป็นตามบทนะครับไอ้พวกมุกพวกนี้มันก็เป็นตามบทอย่างที่พูดไปในคลิปที่แล้ว
ใช่ครับเพราะว่าคลิปนี้ทุกคนอาจจะกลัวไงผมก็เลยแบบทำให้ทุกคนไม่กลัว
ไม่รู้ทำไมคลิปนี้อิล่าเริงจังนะ
<laughs> เราเมาละ เมาจูดี้
พี่ไอ้ไม่ต้องอยู่ใกล้ๆนะอีจะได้แสงไฟ
ไม่อิดกินเหม็นมากอิดไม่ได้สระผมมากี่วันอิดไม่รู้เหรอ
ได้ข่าวว่าแบบนี้มันน่าจะแบบว่า
น่ากลัวนะเนี่ยน่ากลัวมากเลยครับท่านผู้ชม
ไม่แบบนี้มันน่าจะมืดมากแล้วอีไม่มีไฟแช็กอีบอกเลยว่าเปิดไฟไม่ได้ทั้งวันแน่
เฮ้ย แล้วที่นี่ที่ไหนฮัลโหลมี โอ ไม่มีอะไรอะ
หวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีเพื่อน
อิดอันนี้แบบผีเราต้องจริงจังอิด
โอเค
จริงจังได้โปรด
เฮ้ยพี่ไอ้ตุ๊กกังมีเพื่อนแล้วตุ๊กกังมีเพื่อนแล้ว
จริงจัง พี่คิดว่าทางนี้เรารอดผ่านไปได้นะ
ได้
เรารอดไหม
เลย
โอ้ยทุกคนอย่าบังสิ
จะ ไปแล้วอีจะวิ่งหนีปีศาจที่กำลัง
อย่าบัง ลุกไอ้ จูว้าไปที่ไหน
เดี๋ยวจูดี้ถูกผ่าตัด
อ้าวจูดี้ตกอ่ะ โดดลงไปดีกว่า
เดี๋ยว
โดดลงมา
มันเดี๋ยวมันโดดเดี๋ยว
เอ้ย อะไรเนี่ย
มันมืดมากเลยอ่ะ
แมงป่องเหรอ
โอ้ย
แล้วผมติดเหรอโอ้ยมันไปยากจริงๆเลย <laughs> ไอตูดมึงออกไป โอเค
พี่ใกล้ถึงแล้วพี่ถึงแล้วเย่เดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอเค เรารีบว้าไปกันดีกว่า
ตรงนี้หลุดแมปแล้วครับพี่ใหญ่
<laughs> ไอคนสร้าง map จะสร้าง map อะไรดูดีๆด้วยนะฮะเรารีบไปกันก่อนโอเค ไป
ในที่สุดอีกก็จะมีแสงสว่าง
ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหนเนี่ย สวัสดีทุกคน
เรากลับได้ไหมอะข้างนอกดูไม่ปลอด
อ๋อ โมโนนายไปอยู่อะไรในถังขยะเพื่อน
โอ้ถังขยะจะเป็นที่ซ่อนที่ดีเฮ้ยเดี๋ยว
เขาบอกว่า
อีจะอาบน้ำแร่แช่น้ำถังขยะ
อิดฟังพี่เขากำลังบอกว่าให้หาพลังงาน ดาวแกนเข้าใจนะเอ้ย
อันนี้อะไรเดี๋ยวนะ
โอ้พี่ปวดฉี่อยู่พอดีเลยพี่เข้าห้องน้ำแป๊บนึง อย่าดูดิขี้อยู่
ทำไมพี่ไอ พี่ไอคนพี่ไออยู่ไหนพี่ไอคนพี่ไออยู่ไหน
แล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
เราต้องไปหาพลังงานดาวแกน เฮ้ยตรงนั้นมีแสงไฟเราต้องตามแสงไฟไป
เอ้ย ถ้ามีแสงไฟแสดงว่ามีอะไรรู้ไหมมีผี
จริงเหรอ
จริง
โอ้
ไม่น่ามีมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ไอไอติมอยากกินไอติมไหมถ้าอยากกินมานี่
อ๋อ ไม่เอาดิไม่เอา
ไอติมยักษ์ไงอีหนีก่อนแล้ว
หนีอะไร
อินวิ่งหนีเผื่อมันมีผี
เฮ้ยไม่ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ จูดี้พี่เห็นจูดี้
ฮะใช่จริงเหรอ
จริงจริงจริง
นั้นอีจะไปที่พลังงานดาวแกนแล้วก็แล้วกัน
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตอนนี้วิ่งตามพี่โมโนมาเพราะคิดว่าเขาฟัง spoil น่าจะไม่มีใครมา
อิดพี่คิดว่าเราควรไปเล่นเครื่องเล่นนะ
ใช่เดี๋ยว
เอ๊ะเครื่องเล่น
ทำไมถูกมันตัดยังไม่ตายอะ
ไหน อะไรเกิดอะไรขึ้น อ้าวผมมาเกิดไหนเนี่ย
พี่ต้องเปิดไฟแล้วก็บอกจะวิ่งด้วย
ไม่แล้วมันมาเกิดนี่แล้วมันติดบั๊กกระโดดด้วยอ่ะ
ก็กดแก้ว่ากระโดดสิ
โอเค อีดมันไม่ติดบั๊กกระโดดแต่มันติดบั๊กแล้วไอ้ตูดบึก
มันคือบั๊กอะไรเนี่ย
ผมขอโทษฮะแต่ตอนนี้มันเริ่มติดบั๊กแล้วอะ มันติดบั๊กแล้วอีดมันติดบั๊กแล้วมันติดบั๊กหน้าจอ
เริ่มเล่นไหม
อีดเพราะอีดคนเดียวเลย
ไม่จริง
โอเคเรารีบไปกันต่อฮะ
คือต้องพยายามทรงตัวจนจบเกมเพราะนี่มันจะไม่ถึงครึ่งเกมเลย
แล้วมันยังไม่ถึงครึ่งเกมเราต่อ EP 2ได้ไหม น่าจะได้นะ เนาะ
ไม่เป็นไรอีจะแอบในถังขยะต่อ
แป๊บหนึ่งผมขอปรับอะไรแป๊บหนึ่งเผื่อมันติดโอเคฮะตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนโหมด control นะฮะเพราะว่ามันติดแล้วมันติดแล้ว สวัสดีอิด พี่คิดว่าเราลงถ้ำกันเถอะไม่เรายังไม่ลงเราไปร้านสะดวกซื้อกันก่อนเฮ้ยสวัสดีร้านสะดวกซื้อ
เฮ้ยนี่ไงซื้อของได้ไม่จำกัด
อย่าไปกินของถังขยะอิดแม่สอนมาดีว่าห้ามซื้อของในถังขยะโอ อะไรเนี่ย
ทำไมประตูนี้มันเข้ายากจัง
โอ้
โอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ย โอเค สวัสดีเอ้ย
เดี๋ยวนะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเขาเดี๋ยว
เดี๋ยวนายเป็นใครเนี่ยมาอยู่ที่นี่ทำไม
ฮะ เดี๋ยวตบตายเลย
ไปทุกคนเขาบอกว่าให้ไปหาแกนพลังงานนะฮะ
ดี แกนพลังงานดาวแกนพลังแกน
โอเคเรา
พูดเรางงไหม
พี่คิดว่าสิ่งที่น่าสนใจอะไรสิ่งที่น่าสงสัยที่สุดคือถ้ำนี่ฮะแล้วรีบลงไปดีกว่า
วิ ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เจ้าถ้ำ ทำไมผมวิ่งไม่ได้เนี่ยฮัลโหลมันวิ่งไม่ไปมันวิ่งหนืดๆมาก
ก็พี่ก็ต้องกระโดดสิ
โอเคโดด
เอ้ยเดี๋ยวอีเจอเดี๋ยวคนอื่นเจอ
เอ้าใครเจอเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเดี๋ยว เราควรไปไหนดี
โมโน เราควรตรงไปด้านหน้าโอเคฮะเอ้ยมันมีท่อ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีแล้วไปแล้ว
โอเคเปิ
หวัดดีแล้วไปแล้ว
ดแกนพลังงานดาวแกนแล้ววิ่งแล้วไอ้ตัวมึก
วิ่งเลย
วิ่ง ก่อนที่เราจะตายวิ่ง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 
อิดขึ้นมาได้แล้วอิดขึ้นมาแล้วพี่ไอ้
แบบ
bye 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 bye
อีไปทางไหนเนี่ย
อิดขึ้นมามั่วมั่วจนเจอทางแล้ว
ผมหลงทางเหรอ
ตอนนี้กำลังวิ่งหนีไป
อ๋อเจอละอีอยู่ไหน
ตอนนี้กำลังวิ่งเข้าโรงงานอยู่อีหลบอยู่ตรงรถบรรทุก
อีอยู่ไหน
อีหลบใต้รถบรรทุก
คือตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนแล้วอ๋อ มันมีทางออกแล้วอีมันมีทางออกแล้ว
ตอนนี้หลบใต้รถบรรทุกโอ้ยแต่อีติดอีไม่ติดบั๊กนะพี่ใหญ่
อีดแล้วอีดอยู่ไหนเนี่ยเขามีประตูทางออกให้แล้วอ่ะ
แล้วประตูทางออกอยู่ไหนอะ เอาหวัดดีพี่ไอ
อ๋ออีดออกไปแล้ว <laughs> อีดออกไปแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้เหรอทางออก
ใช่ตรงนี้แหละทางออกมาเร็ว
<laughs> เมื่อกี้อีแอบใต้รถบรรทุก
อ๋อเอ้ยหวัดดีโมโนนายจะทำอะไรเหรอ
อ๋อนอนใช่ไหม
อ๋อสงสัยกำลังดมตดอิดอยู่แน่ๆเลย <laughs> ทางนี้ก็น่าจะให้เรากดเพื่อไปฮะ
ตรงนี้มีอาหารอีกแล้ว นะ
มันไปไม่ได้อ่ะมันบอกว่า
ปิ้วปิ้วปิ้ว
มันต้องเอาอะไรสักอย่างอ่ะเพื่อไป อันนี้ผมไม่รู้จริงๆมันอิดทางนี้มีทางนี้มี
มีอะไร
โอ้
อู้
บ้านสวยนะเนี่ยเพื่อน บ้านไหนสวยมากเลย
เฮ้ยสวิตอะไรเนี่ยทำไมมันมีรูปสวิต
โอ้อิด <laughs> สวัสดีเพื่อน ผมมาเกิดไหน ไอ้ตูดมือผมมาเกิดไหนเนี่ยอ๋อไปมาเกิดนี่
อุ้ยตอนนี้กำลังไม่ตายเพราะอิมไม่ได้เห็นมันเลยด้วยซ้ำ
อีดทำไมพี่ต้องไปคนแรกเนี่ยฮัลโหลทุกคน
และตอนนี้พี่แหลกมากด้วยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเขาคานกันอะ
โอเคผมก็คานด้วยแล้วกันชึบ โอ้โหสวัสดีเพื่อน
หวังว่ามันจะไม่ขยับมานะ
มันไม่น่าเห็นโอเคเปิดไฟด้วย
โอเคเดี๋ยวเรายืนกันเถอะ ยืน
โอเคฮะเรา ไปทางไหนได้บ้างเนี่ย
เขาบอกว่า
ฮะ
อะไรเดี๋ยวนะ
โอ้ มันไปไหนไม่ได้แล้วเหรอโอเคฮะสำหรับคลิปนี้
หยุด
ไอ้จูดี้มันต้องไปทางไหนฮะ
เดี๋ยว
ไอ้จูดี้น่าเกลียด
ปีนเสาไฟได้ไหม
เอาจริงๆตอนนี้งงว่าต้องไปทางไหนเนี่ย
ใช่
เออ อะไรเนี่ย
โอเยโอเย
ฮัลโหลทุกคน ไอ้จูดี้
เย้ ให้มาเกิด
โอ้แล้วผมก็มาเกิดที่นี่อีกแล้วจูดี้มันไม่บอกอะไรผมเลยอ่ะเขาบอกว่าให้เรา keep light off เขาบอกให้ปิดไฟฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอ้อยู่ดีๆก็ปีนกำแพงได้อะ
เขาบอกให้เราปิดไฟเราจะปิดไฟไงอะฮัลโหล
อ๋อคือปิดไฟแบบปิดไฟหน้าจอ ปิดแล้วเข้า
ปิดไฟสิ อ๋อนี่ มันมีสวิตช์ปิดไฟ นี่ไง
เราก็ไปนั่งโง่ตั้งนาน
มันมีสวิตช์ปิดไฟ
เข้าได้ยัง เอาไม่ได้เข้าไม่ได้
ปิดไฟโอเคฮะ เราปิดไฟตรงนี้หรือยัง
ก็อยาก
เปิด ปิด เปิด ปิด มันช่วยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอีต้อง
เฮ้ย ตรงนี้ก็มีที่ปิดไฟอีกนี่ไง
เราต้องปิดหมดเหรอ
ใช่รู้สึกว่า
อุ้ยมืดมากเลยอ่ะ
จะต้องปิดหมดมั้ง
อันนี้ไงสวิตช์อ๋อไอรูปสวิตช์นี่ไงเขาบอกให้ปิดไฟ
โอเคฮะเราต้องให้ สวิตช์ปิดไฟอีกไม่ต้องไปปิดแล้วนะเขาปิดกันหมดแล้ว
โอเค
ทางนี้มีสวิตช์ปิดไฟอีกไหมไม่คงไม่มีแล้วมั้ง เฮ้ยเราอาจจะไปได้แล้วเราอาจจะไปได้แล้วไป
เดี๋ยวอีลองไปก่อนนะ
ทุกคนมันอาจจะเปิดได้แล้วมันอาจจะเปิดได้ละเปิดได้ยัง
ตรงนี้เหรอ
อ้าวเฮ้ยทุกคนผมเจอสิ่งลี้ลับ ถังขยะ RGB ดูดิ มีแสงสีม่วง
เดี๋ยว เอาจริงเหรอ เดี๋ยวเสาไฟ RGB
ใช่เหรอ
เสาไฟก็ RGB
เฮ้ยเสาไฟ RGB เรากลับมาที่นี่กันอีกรอบเพื่อ
เดี๋ยวนะพี่อยู่ไหนอียังไม่ได้ไป
ไหนป้าย
อีกลัว
ก็คือจูดี้นะคะก็เป็นสาวที่ปากหนาที่สุดก็เลยได้รับว่าเป็นคนที่งูเห่านะคะก็เขาหายตัวไปโอเคจูดี้หายตัวไปแล้วที่เราเห็นเมื่อกี้ล่ะ
เรามาเพื่ออะไรเนี่ย
เรามาที่นี่เพื่ออะไรเนี่ย โอเคฮะเราควรต่อ EP 2ไหม
ไม่ควร
โอเคฮะถ้าใครอยากดูต่อจากนี้นะฮะก็ต่อ EP 2 ได้เลยฮะงั้นสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงจบเพียงแค่นี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปนี้
หยุด
จบไปใน3 2 1